สวัสดีครับ มีคนคอมเมนต์มาในคลิปของโอมนะครับว่าอยากให้โอมโชว์ต้นไม้นะครับผมว่าโอมเนี่ยชอบต้นไหนบ้าง แล้วก็ต้นไหนเนี่ยเป็นต้นโปรดของโอมบ้างนะครับ จริงๆต้นโปรดเนี่ยก็คือต้นไม้ทุกต้นที่โอมเลี้ยงเลยนะครับก็รักพวกเขาทุกต้นเลยนะครับวันนี้โอมก็เอามาให้ดูด้วยกัน10ต้นนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างและมีเรื่องราวเป็นยังไงในแต่ละต้นเราไปฟังกันเลยครับสำหรับต้นแรกนะครับโอมจะเรียกว่าต้นนี้เนี่ยเป็นเหมือนอาจารย์ของโอมคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าต้นนี้เนี่ยโอมโดนหลอกมาครับทุกคนตอนที่ซื้อเนี่ยโอมยังแยกคำว่า LB แท้กับ LB Hybrid ไม่ออกโอมถามพี่เขาว่าพี่ครับอันนี้เป็น LB แท้หรือว่าเป็นลูกผสมเขาบอกว่าแท้โอมก็เลยโอเคครับเอาครับก็ราคาตอนนั้นโอมก็น่าจะซื้อมาสักประมาณ120 บาทได้ครับผมมาตั้งแต่แบบเล็กๆเลยนะครับแล้วพอเลี้ยงมาเรื่อยๆก็มาสังเกตดูนะครับว่าหนามกับลายมันน่าจะไม่ใช่ LB แท้นะฮะแต่ว่าก็เลี้ยงมาจนเขาโตขนาดนี้เลยนะครับให้ลูกมาหลายล็อตมากเลยนะครับและตอนนี้เขาก็กำลังมีหน่อด้วยนี่แล้วก็ติดฝักอยู่2ฝักนะครับฝักนี้ก็ผสมพิงไดมอนด์ไว้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับลายเขาสวยมากเลยนะฮะเป็นเสน่ห์มากๆเลยเนาะตอนนี้เขาก็อาจจะยับๆหน่อยนะครับตรงบ้างตรงเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้โอมไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับกลัวว่าถ้ารดแล้วเนี่ยฝนจะตกนะฮะเพราะว่ารดน้ำทีไรก็ฝนตกทุกทีเลยนะครับต้นนี้นะครับก็จะเป็น LB Hybrid ต้นแรกเลยนะฮะ ต้นต่อไปนะครับเป็นต้นที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตโอมเลยนะครับเพราะว่าต้นนี้นะครับเป็นต้นที่โอมซื้อแล้วเนี่ยโอมตัดสินใจว่าโอมจะเลี้ยงกระบองเพชรไปนานๆครับผมต้นนี้ครับก็เป็นยิมโนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับดอกสีชมพูด้วยนะครับน่ารักมากซื้อมาตั้งแต่ไซส์ประมาณ 3.5 นิ้วได้มั้งครับแบบเล็กๆเลยนะฮะต้นนี้นะครับก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันเนาะที่โอมซื้อกระบองเพชรต้นแรกของโอมเลยนะครับแต่ว่ากระบองเพชรต้นแรกของโอมจะเป็นต้นอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่าต้นนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นแมมกอที่ใหญ่ที่สุดในบ้านโอมแล้วนะครับเป็นแมมมิลลาเรียพูโมซานะครับหรือที่เราเรียกว่าแมมขนนกขาวนะครับต้นนี้เป็นฟอร์มกอที่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วหัวแต่ละหัวเนี่ยใหญ่เกือบจะเท่าต้นแม่เลยนะครับต้นนี้นะครับก็เป็นแมมขนนกต้นแรกของโอมเลยนะครับซื้อมาจากสวนลุงวุฒินะครับที่อยู่จังหวัดเลยครับผมซื้อมาตั้งแต่ต้นเขาขนาดประมาณ2นิ้วอะครับแบบเล็กๆเลยแล้วก็เลี้ยงจนโตมาขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยโอมยังแท็กป้ายไว้อยู่เลยนะครับว่าสวนลุงวุฒินะฮะเลี้ยงมาตั้งแต่ปี18เลยนะครับเนี่ยขนนกกอนี้รักมากเลยนะฮะแต่เสียดายอย่างเดียวเป็นดอกขาวนะครับถ้าเป็นดอกชมพูนะโอ้โหจะสุดยอดมากเลยนะฮะและต้นนี้นะครับเรียกได้ว่าหวงดอกกับโอมากเลยนะครับเลี้ยงเขามาตั้งแต่ปี18ปีนี้นะครับปี2021เขาเพิ่งออกดอกให้โอมเนี่ยเขาเพิ่งออกดอกให้โอมประมาณ 3-4 รอบเองครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะรักเหมือนเดิมเนาะ ต้นต่อไปนะครับก็ชื่อว่าแผงคอมาครับต้นนี้จริงๆนะครับเป็นไม้เมล็ดครับแต่ว่าโอมมาพลาดตอนหน้าร้อนครับผมโอมรดน้ำแล้วดินมันน่าจะแน่นหรือว่าดินมันร้อนเกินไปนะครับเขาก็เลยเน่าครับผมโอมก็เลยช่วยชีวิตนะครับด้วยการเอาขึ้นกราฟกับตอหนามดำแบบนี้เลยนะครับจริงๆโกรธตัวเองมากเลยเนาะที่ปล่อยให้เขาเน่าได้ขนาดนั้นนะครับตอนได้มาคือต้นแบบเล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงมาจนโตถึงตรงนี้ครับแล้วก็ เน่าเนาะแล้วหลังจากเน่าโอมก็เอาขึ้นกราฟเลยนะครับแล้วก็รอดด้วยเนาะตอนนั้นลุ้นมากเครียดมากเลยนะครับว่าจะไม่รอดนะฮะนี่ยอดเดินดีมากเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเห็นดอกเขาเลยนะครับสำหรับแผงคอม้าต้นนี้เนาะก็รอนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะออกดอกให้เห็นนะครับจริงๆก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ภูมิใจมากเลยนะครับที่สามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้นะครับต้นต่อไปนะครับเป็นต้นที่เรียกได้ว่าอมชอบที่สุดในบรรดายิมโนคาลิเซียมเลยนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่า Gymnocalycium Pink Diamond ครับผมเรียกได้ว่าเป็นไม้ในฝันของโอมอีกต้นหนึ่งเลยนะครับต้นนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับของโอมในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับก็คือโอมไปประมูลหน่อมาทุกคนแล้วโอมก็เอามาขึ้นกราฟนะครับเป็นการประมูลครั้งแรกของโอมนะครับแล้วก็เป็นการกราฟครั้งแรกของโอมเหมือนกันนะครับและหลังจากกราฟนะครับโอมก็ได้ลูกด่างของเขาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์ของโอมอีกต้นหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องการกราฟการดูแลการผสมเกสรนะครับตอนประมูลหน่อเขามาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะตีมือตัวเองเลยนะครับเพราะว่าประมูลหน่อเล็กๆเนี่ยมาในหลักพันเลยนะครับทุกคนตอนนั้นคือ Pink Diamond เนี่ยดังมากเลยนะครับแต่ว่าก็ยอมเนาะเพราะว่าชอบจริงๆนะครับ Pink Diamond เนี่ยก็ต้องขออวดนิดนึงนะครับเพราะว่าต้นนี้เนี่ยลายสวยมากๆเลยแล้วก็ให้ลูกที่สวยมากเลยนะครับต้นต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าต้นนี้เลยนะครับเป็นยิมโนจานบินเนาะความพิเศษของต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่แฟนโอมให้มาในวันเกิดนะครับให้มาแบบต้นเล็กกว่ากระถาง2นิ้วอะทุกคนแบบเล็กจิ๋วๆเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงมานะจนโตได้ขนาดนี้แล้วนะครับและตอนนี้เขาก็แตกหน่อนะฮะออกมาอีก2อันและหนามของต้นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนามที่เลี้ยงสวยมากเลยนะครับเป็นลายที่สมมาตรมากๆเลยเนาะเนี่ยตอนแรกมานะครับก็คือขาดน้ำด้วยนะครับแต่ว่าก็ฟื้นฟูมาได้จนใหญ่นะครับตอนนี้ก็คือรอดอกเขาเนาะอยากเห็นดอกเขามากเลยแล้วก็มาถึงเจ้าหนามโหดของเรานะครับเรียกได้ว่าต้นนี้นะครับเป็นต้นที่อมคิดว่าเปลี่ยนกระถางยากที่สุดผสมเกสรยากที่สุดนะครับแล้วก็ลายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นลายแบบสมมาตรด่างสมมาตรมากๆเลยนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่า Gymnocalycium Cat Eye ครับผมหนามของเขาจะยาวๆแบบนี้เลยนะครับสีเนี่ยจะเป็นสีโทนอุ่นนะครับผมสีส้มสีเหลืองนะฮะต้นนี้ก็เลี้ยงมานานมากๆแล้วนะครับได้มาตั้งแต่ต้นแบบเล็กๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เลี้ยงมาจนโตค่ะต้นนี้รู้สึกว่าจะเลี้ยงมาสักประมาณ 2-3 ปีได้แล้วครับแต่ว่าเขาเพิ่งให้ฝักนะครับมาฝักเดียวเองนะครับฝักนี้เป็นฝักที่2เนาะแต่ไม่รู้ว่าจะติดเมล็ดจริงๆหรือเปล่านะครับเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่หวงหน่อมากๆเลยคือเขาก็แตกหน่อแล้วครับแต่ว่าหน่อเนี้ยไม่โตเลยนะครับโตแต่ต้นแม่เนาะแต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าต้นแม่เขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับสายพันธุ์ยิมโนคาลิเซียมนะครับก็จะเป็นต้นนี้เลยนะครับต้นนี้มีชื่อโคลนว่าอ้วนส้มนะครับภาษาอังกฤษโอมไม่แน่ใจว่าโอมจะอ่านถูกไหมนะครับไม่อ่านดีกว่าเนาะ ต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่โอมประมูลมาอีกต้นหนึ่งนะครับมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันนะครับลายอะไรพวกนี้ก็ยังมาไม่ครบนะครับก็จะเป็นเขียวเยอะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าโอมก็ประมูลมานะครับเพราะว่ารู้สึกถูกโฉลกกับไม้ต้นนี้มากๆนะครับและสุดท้ายก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับลายเขาก็ออกมาสวยมากๆเลยแต่ว่ายังไม่เคยเห็นดอกเขาเลยนะครับออกแต่หน่อเนี่ยเต็มไปหมดเลยพวกนี้ก็เป็นหน่อของต้นนี้นะครับโอมก็ลองแบบปักๆโยนๆไว้นะครับแล้วเขาก็แตกรากจริงๆเนาะเนี่ยติดดินละหน่อที่เราโยนไว้ก็จะรอดทุกหน่อนะครับแต่ว่าหน่อที่เราตั้งใจชำเนี่ยไม่รอดสักหน่อเลยยิมโนต้นนี้นะครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะที่โอมค่อนข้างหวงเลยนะครับเพราะว่าสวยมากเลยดูสิถึงมันจะเป็นไม้ชำหน่อก็เถอะเนาะวนกลับมาที่แมมมิลาเรียอีกสักรอบหนึ่งนะครับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เรียกได้ว่าฟ้ากำหนดให้เรามาเจอกันนะครับก็คือโอมก็เลื่อนๆใน Shopee นะครับหาแมมมิลาเรียแคนดิด้านะครับแล้วก็ไปเจอเขาขายอยู่นะครับต้นนี้เนี่ยเป็นต้นสุดท้ายในคลังเลยครับผมความพิเศษของต้นนี้นะครับไม่ใช่แมมมิลาเรียแคนดิด้าธรรมดานะครับเพราะว่าต้นนี้เนี่ยมีชื่อว่าแมมมิลาเรียแคนดิด้าวาโรเซนะครับผมก็คือน้ำของเขาเนี่ยจะออกสีแดงๆชมพูชมพูนะครับและต้นนี้เนี่ยสำหรับโอมคิดว่ามันแดงมากๆเลยนะครับในกล้องอาจจะสี drop ลงนิดนึงเนาะแต่ว่าต้นจริงเนี่ยเรียกได้ว่าแดงแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญคือโอมคิดว่าเป็นไม้เมล็ดด้วยเนาะจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเนี่ยตรงนี้คือตอนที่โอมได้เขามานะครับพอโอมเลี้ยงเนี่ยเขาก็เปลี่ยนฟอร์มขนนะครับมาเป็นระยะตรงนี้นะครับที่เขาโตมาหลังจากอยู่กับโอมเนาะต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่เรียกได้ว่าโอมหวงมากอีกต้นหนึ่งเลยนะครับแมมมิลาเรียแคนดิด้าวาโลเซ่ครับ แล้วก็เดินทางมาถึงต้นสุดท้ายของเรานะครับต้นนี้เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเมโลแคคตัสธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับก็ถูกต้องแล้วนะครับมันเป็นเมโลแคคตัส curvispinus ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าความพิเศษนะครับก็คือต้นนี้เนี่ยเป็นกระบองเพชรต้นแรกของโอมเลยนะครับจริงๆกระบองเพชรต้นแรกนะครับก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะเพราะว่าครั้งแรกที่โอมซื้อกระบองเพชรเนี่ยโอมซื้อมา2ต้นแต่ว่าต้นที่ซื้อมาพร้อมกับต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับก็ไม่อยู่แล้วครับผมเพราะว่าตอนนั้นซนนะครับคิดว่าต้นไม้ตัวเองป่วยแล้วไปดูคลิปผ่ากระบองเพชรมานะครับก็เลยผ่าแล้วปรากฏว่ารากเขาไม่ยอมมาสักทีนะครับก็เลยแห้งตายไปเนาะเหลือแค่ต้นนี้นะครับต้นแรกของโอมเลยก็เลี้ยงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเปลี่ยนกระถางบ้างไม่เปลี่ยนกระถางบ้างนะครับสำหรับเมโลต้นนี้นะครับโอมตั้งใจมากๆเลยนะครับที่จะรอเห็นเซฟาเลียมของเขานะครับว่าจะโผล่มาตอนไหนเนาะแต่ว่าก็น่าจะอีกนานมากๆเลยนะครับสักประมาณ5ปีได้มั้งครับถ้าให้โอมเดาเนาะและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกระบองเพชร10ต้นนะครับที่โอมเลือกมาให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับทุกคนมีต้นไม้ที่ตัวเองชอบหรือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆในการเลี้ยงนะครับก็สามารถเม้นบอกโอมใต้คอมเมนต์เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube แคคตัสช่างภาพของโอมไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้โอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ